สเต็กจ๋าอันนี้ตัวผู้ตัวเมียนี่
เมียเมียเมีย
อ๋อสเต็กจ๋ามีอยู่กี่ตัว
ต้อง
สองตัวตัวผู้ตัวเมียมีลูกแล้วไหม
ไม่ที่ไม่ที่แต่ยิ่งมันยังไล่โอ้นั่นนั่นที่มันออกมาเป็นชุดเนาะแต่ก็
เอ อ สเต็กจ๋าสเต็กมานี่มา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  นี่คือนากธรรมชาตินะครับที่อาศัยอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับตัวนี้ตั้งชื่อว่าสเต็กอีกตัวชื่ออะไรเอ่ย
หลง
หลงในลงไปไหนแล้ว
หลงไปทะเล
ลงไปแล้ว
ลงเข้าป่าไปหาปลานะครับตรงนี้เป็นบริเวณอุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับชอบมาที่ป้อมนะครับ อันนี้มามาหาอาหารชอบกินอะไรเอ่ยชอบกินปลา ไอเอิญกินไหม หรือกินแต่ปลา
กินกันกินปลากินไอ้ไก่ทอดได้นั่น
เออสเต็ก แสดงว่าชอบกินสเต็กสเต็กจ๋ามานี่มามา
ลูกบ้าวตั้งเจอ
เออ สเต็กจ๋าเออมันทำคู่คู่แล้วไม่คุณนะ
เออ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 
สเต็กจ๋า มันอย่างเคี้ยวมันกัดกันเนาะ สเต็กจ๋ามามานี่มามานี่มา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 เป็นมิตรไม่เป็นไร สเต็กจ๋า นะครับคือนากที่อุทยานแห่งชาติทะเลบันนากธรรมชาตินะครับแต่ที่ ชอบมาที่ป้อมที่คนนะครับ ก็ระแวดระวังตัวนี้ไม่คุ้นนะครับอีกตัวเมื่อกี้เข้ามาคลอเคลียเหมือนกับลูกแมวไปไหนแล้วนะครับ หลงไปไหนแล้วสเต็กมานี่มาสเต็กมา อันนี้มามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรสเต็กจ๋า สเต็ก นี่คือนากนะครับนากโดยธรรมชาติที่ทะเลบันไม่ได้เลี้ยงอย่างใดนะครับ ชอบมาอยู่ใกล้คน เหมือนแมวน้ำ
มันว่าเราอะขับเร็ว
อืม
มันว่าเราอะขับเร็วแต่มันนั้นปล่อยคลิปได้ร้อยยี่ห้าแต่ใน
อืม สเต็กมามามา มามาสเต็กมา สเต็กมา
ใช่ตอนนี้มันมีเยอะ
สเต็กจะไปไหน อ๋อไปแล้วไม่คุ้นชินเอาไปโผล่ตรงนู้นแล้ว อ๋อกินอะไร
เออเอาละบากองบากอง
นี่คือ อุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับ ค่าบริการเท่าไหร่นะครับ
ผู้ใหญ่คนละสี่สิบ
คนละ ผู้ใหญ่คนละสี่สิบ
รถยนต์คันละสามสิบสูงอายุหกสิบปีขึ้นไปไม่เก็บ
สามสิบแต่ถ้าเกิน ไม่เก็บนะครับเราเรามาเข้าฟรีนะครับแต่เสียค่ารถนะครับฉะนั้นก็จะมาดูนากอยู่ที่อุทยานมันชอบมาบ่อยๆตอนเช้า
จะมาดูอุทยาน
เออ
แรงนักแล้ว
เออ